ปลูกถั่วลิสงลายเสือ สูตร ความรู้จาก อินเทอร์เน็ต ผสม การ create ของนายตะวัน ความห่างของ หลุม คือ 30 เซนติเมตร ลึก 3-5 เซนติเมตร ใช้ ปูนขาว เปลือกหอย โรย ที่ แปลง หรือไร่ ถั่ว โดยทั่วไปเสียก่อน กับ เอา ปูนขาว เปลือกหอยนั้น มาคลุกเคล้ากับเมล็ดพันธุ์ กันเชื้อรา อีกทีหนึ่ง ซึ่ง อย่างหลังนี้ ไม่มีบอกไว้ใน YouTube หรือ อินเทอร์เน็ต ใดๆ แต่นายตะวัน เอามา ประยุกต์เพิ่มเติม ตามที่เห็นว่า น่าจะช่วยได้ ครับวันนี้ เป็นวันแรกที่เริ่ม ลงพืช บน แผ่นดินในสวนจันทร์ เป็นการเริ่ม ฟื้นฟูกอบกู้ ธรรมชาติให้กลับมาอุดมสมบูรณ์ จากดินที่ ถูกทิ้งไว้ให้กันดาร ก็จะเริ่มปรับ ด้วยการปลูก พืชตระกูลถั่วลงไป โดยไม่ หวัง ผลผลิตสักเท่าใด แค่ เกิดรอดมาได้ มีราก ลำต้น และใบ พืชชนิดถั่วนี้เกิดขึ้นมา แล้ว ถั่วนั่นเองก็จะกลายเป็น อินทรีย์วัตถุ คือ ซาก ต้นถั่วหลังจาก เก็บเกี่ยวเมล็ดพันธุ์ จะได้มากได้น้อยก็ช่างมันนั้นแล้ว ต้นถั่วก็จะกลายเป็นปุ๋ย ชั้นดี ฟื้นฟูให้ แผ่นดินในสวนจันทร์นี้กลับมาอุดมสมบูรณ์ ดังที่ ย่อมจะเคย เป็นมาในอดีตเพราะแผ่นดิน ลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยา เป็นแผ่นดินที่อุดมสมบูรณ์ มาแต่โบราณกาล ครั้นต่อมาถูก เกษตรกร ผู้ ถูกเป่าหู ถูกครอบงำ จาก การ ค้าพาณิชย์ อุตสาหกรรม ยุคใหม่ที่มุ่ง ผลิต มากๆเร็วๆ ป้อนโรงงาน ก็เลยใช้สารเคมีใช้ปุ๋ยเคมี เต็มไปหมด แถมยังปลูก พืชเชิงเดี่ยว ซ้ำๆอย่างนั้น อยู่ทั้งปีทั้งชาติ ทำให้ดินที่เคยอุดมสมบูรณ์ก็ เกิดกันดาร ตายด้านขึ้นมา สวนจันทร์นี้ก็จะเป็น อีกพื้นที่หนึ่งที่จะสาธิต ชีวิตธรรมชาติ นอกจากชีวิตของตัวผู้สาธิต ที่มุ่งใกล้ชิดธรรมชาติแล้ว ชีวิตของธรรมชาติคือของดินน้ำอากาศ ก็เป็น สิ่งที่ สำคัญ ที่นายตะวันจะ ช่วย กอบกู้ฟื้นฟูเขาขึ้นมา ที่จริงเราแทบไม่ต้องไปทำอะไร คืออย่าไป ทำสิ่งที่มันขัดขวางต่อธรรมชาติอย่างเดียว เดี๋ยวธรรมชาติเขาก็จะ พลิกฟื้นคืนชีพเขาขึ้นมาเอง แบบที่เราปลูก พืชผักสวนครัว พืชไร่ พืชนาลงไปบนแผ่นดินนี้ แล้วก็ใช้ สารอินทรีย์คือสารที่ ได้จาก ธรรมชาติคือได้จากต้นพืชเขาเอง เป็นหลัก เลี่ยงการใช้สารเคมี เพียงแค่นี้ไม่กี่ปี เดี๋ยวแผ่นดินที่ เคย สูญเสียความอุดมสมบูรณ์ มา กันดารกระด้าง ตายไปนั้นก็จะ คืนชีพพลิกฟื้นกลับมาอุดมสมบูรณ์ เป็นดินดีดินร่วน ดังเดิม ครับ ถ่ายคลิป เอามาแชร์แบ่งปันให้ท่านสาธุชนคนดีที่ติดตามกิจกรรมของมูลนิธิสื่อตะวัน ได้ชมกันอีกคลิปหนึ่ง แบ่งปันให้ญาติมิตรศิษยานุศิษย์ ได้เห็น เป็นกำลังใจ เหมือนกับใช้ชีวิตของตนเอง แทนคำสอน ด้วยความรัก ความหวังดี ด้วยรักแท้และหวังดีจริงนิรันดร ให้ศิษยานุศิษย์ ได้ชมกันจะได้เกิดกำลังใจ โดยเฉพาะในห้วงเวลาที่ชีวิตจะต้องเผชิญวิกฤต โควิด -19 โรคระบาดใหญ่ไวรัสโคโรนา ที่กลายเป็นโรคระบาดแห่งศตวรรษ ก็ได้แต่ภาวนาว่า อย่าให้ถึงกับ เป็นโรคระบาดแห่งศตวรรษเลย ครับ ว่างๆก็แวะมาเยี่ยมมาเยือน มาพูดคุยกัน กับนายตะวันครูโบราณอาจารย์ผู้น้องอาจารย์อำนวย หลวงแอแลขุนแอแลเท้าแอแล กันได้ทุกเมื่อ หากพืชผักสวนครัว โตพอจะ เก็บเอาไปกินได้ ก็เก็บเอาไปได้ฟรีๆไม่มีค่าใช้จ่าย หากไม่เจออาจารย์ตะวัน ก็เก็บไปได้เหมือนกัน คืออนุญาตให้เก็บไปกินได้ฟรีโดยที่ไม่ต้องบอกกล่าวครับ